โอเค สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่ 3 สำหรับการหารยาวพหุนามแล้วเนาะ โอเค คลิปนี้เนี่ยครูจะมาสอนวิธีการหารพหุนาม โดยใช้วิธีการหารยาว การหารยาว ทุกคนคงผ่านการหารยาวมาหมดแล้วเนาะ ครูมั่นใจตั้งแต่ประถมแล้ว ถ้าใครยังหารยาวไม่เป็นต้องไปรื้อฟื้นแล้วนะ ว่าหารยังไง ทีนี้การหารยาวพหุนามเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรไปจากการหารยาวแบบตัวเลขเลย เดี๋ยวเราลองมาทบทวนก่อนเนาะว่าการหารยาวแบบตัวเลขอะเป็นยังไง โอเค เด็กๆเก่งอยู่แล้ว นี่ครูตั้งโจทย์ให้เลยข้อที่ 1 128 หาร 8 โจทย์คุ้นๆวะ โจทย์เดิมเลยเนาะ 128 หาร 8 แต่ครูจะบังคับให้ใช้วิธีการหารยาว โอเค 128 หาร 8 ทีนี้ เจ้าตัวแรกเนี่ย ตัว 128 เนี่ย เราจะเรียกเขาว่าตัวอะไร ใครจำได้บ้าง ตัวตั้งใช่ไหมคะ ตัวตั้ง ส่วน 8 ตัวหลังเนี่ย เราจะเรียกเขาว่าตัวหาร เนาะ ตัวหาร ทีนี้เวลาเราตั้งหารยาวอะค่ะ ตั้งแบบนี้ เครื่องหมายแบบนี้ใช่ไหม หารยาว ตัวตั้งเนี่ยจะต้องอยู่ตรงไหน ด้านในหรือด้านนอก ตัวตั้งจะต้องอยู่ด้านในใช่ไหม อยู่ในกรง อยู่ในกรง อยู่ตรงนี้เนาะ 128 ส่วนตัวหารของเราจะต้องอยู่ด้านนอก ก็คือตรงนี้ โอเคไหมคะ ทีนี้วิธีการหารยาว เราก็ต้องหารดูจากข้างหน้าเนาะ ตรงนี้ 1 1 หาร 8 ได้ไหม ไม่ได้ บ่ได้ บ่ได้ ต้องกลายเป็นเท่าไหร่ 12 หาร 8 ใช่ไหมคะ ทีนี้ 12 หาร 8 ได้กี่ครั้ง ไม่เกิน ได้ 1 ครั้งใช่ไหม ก็ใส่ 1 ตรงนี้ ตรงนี้ครูใส่เครื่องหมายคูณไว้ 8 คูณ 1 ตรงนี้นะ นี่ 8 คูณ 1 ได้ 8 เสร็จแล้วเอามาทำอะไรกัน เอามาลบกันใช่ป่ะ 12 ลบ 8 เหลือ 4 โอเค เสร็จแล้วดึงอะไรลงมา เสร็จแล้วเราจะดึง 8 ลงมาตรงนี้ใช่ไหมคะ ดึง 8 ลงมา ดึง 8 ชึบ ตอนนี้กลายเป็น 48 แล้ว 8 คูณอะไรเอ่ย ได้ 48 8 5 40 8 6 48 ใช่ไหม ตรงนี้ก็ใส่เลข 6 เนี่ย 8 คูณ 6 ใช่ปะ นี่ 8 คูณ 6 ได้เท่าไหร่ 48 โอเค เสร็จแล้วเอามาทำอะไรกัน เอามาลบกัน ส่วน 48 ลบ 48 ได้ 0 จบ ถ้าเป็นลักษณะเนี้ยครูถามหน่อยว่าอันนี้มีเศษป่ะ ข้อนี้มีเศษป่ะ ไม่มีเนาะ ถ้าปกติเนี่ยถ้ามีเศษตัวเนี้ย ก็จะเป็นตัวเลขอื่นๆใช่ไหมคะเขาจะเรียกว่าเศษเนาะแต่อันนี้เป็นศูนย์เป็นศูนย์ก็คือไม่มีเศษเนาะไม่มีเศษคำว่าไม่มีเศษก็คือหารทำไม หารลงตัวใช่ป่ะโอเคครูคะแล้วอันนี้คำตอบมันอยู่ไหนอะคะตัวเลขเยอะแยะไปหมดเลย ข้อนี้128หาร8คำตอบอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะอยู่ข้างบนก็คือตอบเท่าไหร่ลูก16จบ อันนี้คือการหารยาวแบบตัวเลขปกติเนาะและทีนี้การหารยาวแบบพหุนามเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยเดี๋ยวครูจะเทียบให้เห็นเป็นช็อตๆเลยโอเคป่ะ อ่ะ ข้อ2เดี๋ยวเรามาลองหารยาวแบบพหุนามกันเนาะ เอาโจทย์ข้อนี้ดีกว่า x ยกกำลัง2ลบ 5x ลบ6หารด้วย x ลบ6เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยโจทย์คุ้นๆว่ะเหมือนคลิปที่แล้วเลย <laughs> โอเคก่อนอื่น เราก็มาตั้งก่อนการหารยาวตั้งกล่องของเราก่อนนี่ เหมือนหารตัวเลขเลยเห็นป่ะอ่ะ ตัวตั้งข้างหน้าเราเรียกตัวอะไรนะตัวตั้งตัวตั้ง ข้างหลังเราเรียกตัว หารใช่ไหม โอเคป่ะอ่ะทีนี้ตัวตั้งต้องอยู่ตรงไหนนะ ตัวตั้งต้องอยู่ด้านในอยู่ด้านในก็ใส่ไป x ยกกำลัง2ลบ 5x ลบ6ตัวหารต้องอยู่ไหน อยู่ข้างนอกใช่ไหม x ลบ6อ่ะทีนี้แอบใส่เครื่องหมายคูณไว้ตรงนี้เล็กๆอ่ะทุกคนตั้งสติดีๆหายใจเข้าลึก อ่ะอันนี้ต้องใช้สติเยอะๆเลยนะ มาตามมากับครู ตัวนี้ x ครูจะให้หนูโฟกัสตรงนี้เนาะ x กำลังสองกับ x นี่ตัวหน้า ให้ถามตัวเองว่า x เนี่ย คูณอะไรถึงจะได้ x กำลังสอง x คูณอะไรได้ x กำลังสองคะ x ก็ต้องคูณแหละก็คูณ x ไงครูโหง่ายจะตายคูณ x อ่ะทำย้อนกลับมา x คูณ x ได้ เท่าไหร่นะ x กำลังสอง แต่ตัวหารเรามีแค่ x ป่ะ ตัวหารเราไม่ได้มีแค่ x เรามีอะไรด้วยมีลบ6ด้วยเราก็ต้องเอา x มาคูณกับลบ6ด้วย x คูณลบ6ได้เท่าไหร่ลูก ได้ลบ 6x ใช่ไหมทันปะเอาใหม่นะ ขั้นแรกเนาะครูหาก่อนว่า x ตัวเนี้ยคูณอะไรเราถึงจะได้ x กำลังสองก็คือ x คูณกับอะไร x คูณกับ x ได้ x กำลังสองใช่ไหมแต่ตัวหารเราไม่ได้มีแค่ x เรามีอะไรด้วยลูกมีลบ6ก็ต้องเอา x คูณกับลบ6ด้วย x คูณลบ6ได้ลบ 6x เสร็จแล้วเหมือนหารยาวเลยเอามาทำอะไรกัน เอามาลบกันเอามาลบกัน ชึบ ลบกัน ลบ 5x ลบลบ 6x ลบลบเป็นอะไร ลบเจอลบเป็นอะไร ลบเจอลบเป็นบวกใช่ไหมคะมันก็กลายเป็นลบ 5x บวก 6x ใช่ไหมอ่ะ ตอนแรกใจดีทดให้ก่อนละกัน เอาตรงนี้เนาะ นี่ครูไฮไลท์สีชมพูไว้ มันคือทดตรงไหนข้างล่างละกันนะลูกนะ ลบ 5x ลบลบ 6x นี่ มันจะได้เท่าไหร่ ลบ5ลบลบเป็นบวกใช่ปะ ครูลืม x แบบหนึ่งอ่ะบวก 6x ลบ5บวก 6x ได้เท่าไหร่ ได้ x ใช่ปะได้ x อ่ะโอเค เดี๋ยวเด็กๆทำไปนานๆแล้วเดี๋ยวจะคล่องเองเนาะอ่ะได้ x ส่วนอันนี้ x กำลังสองลบ x กำลังสอง บึมไหม x กำลังสองลบ x กำลังสอง บึมบึมบึม บึมบึมบึม ก็คือได้ศูนย์แหละแต่ครูไม่ใส่ละกันเนาะ เสร็จแล้วทำเหมือนอันนี้เลยดึงอะไรลงมา ดึง6ดึงลบ6ลงมาเนาะดึงลบ6ลงมา ทำเหมือนเดิม โฟกัสที่ตัวแรก x คูณอะไรถึงจะได้ x ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก x คูณอะไร x ก็ต้องคูณ1ใช่ไหม แต่เราต้องเป็นบวก1เนาะ x คูณกับบวก1ก็ได้เท่าไหร่ ได้ x x คูณกับบวก1ได้ x เสร็จแล้ว ยังไม่จบต้องเอา1ไปคูณเลยด้วย1คูณกับลบ6 1คูณกับลบ6ก็ได้เท่าไหร่ ได้ลบ6ลบ6เสร็จแล้วเอามาทำอะไรกัน เอามาลบกันใช่ป่ะเอามาลบกันชึบ ค่อยๆไป ลบ6ลบลบ6นี่ตรงนี้นะ ลบ6ลบลบ6ลบลบเป็น ลบลบเป็นบวกใช่ป่ะลบ6บวก6ได้เท่าไหร่0ได้0 ถัดมา x ลบ x บึ้มปะ x ลบ x บึ้ม ได้0นะ บึ้ม บึ้ม จบ เป็น0แล้ว โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้คำตอบอยู่ตรงไหนจ๊ะ คำตอบก็อยู่ที่เดิม อยู่ด้านบนคือตัวนี้เนาะ คำตอบก็คือ x บวก 1 มีเศษปะ ไม่มี เพราะว่าเศษเราเป็นเท่าไหร่ 0 อ่ะ คำตอบก็ประมาณนี้เลย โอเค ต้องฝึกเยอะๆ แล้วเดี๋ยวจะคล่องเองเนาะ มันเป็นวิธีการในการหารยาว อันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งในการหารพหุนามเนาะ อยู่ที่ความเหมาะสมของโจทย์ว่าหนูจะเลือกใช้วิธีไหน แต่ข้อดีของการหารยาวแบบพหุนามเนี่ย มันทำได้ทุกข้อบนโลกใบนี้เลย ถ้าหนูทำอันนี้ได้ โอเคปะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนเนาะ กับการหารยาวพหุนาม บ๊ายบาย